มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ เดี๋ยวก่อนสิกินข้าว มาเบิ่งนี่ก่อน บักม่วง บักม่วงกะหล่อนพี่น้อง บักม่วงกะหล่อน หน่วยใหญ่ๆหอมๆ ที่คือเอิ้นบักม่วงกะหล่อนก็คือ นี่ครับพี่น้อง จั่งซี้ กินบักม่วงสุกพี่น้องเว้ย นี่เบิ่งเนี่ย กินกับหยังพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาไว้ขาวๆอ่อนๆ ขาวอัวรั่วเลยพี่น้อง อ่อนอวยสวย แช่น้ำร้อนซะก่อน นุ่มเบิดมื้อ มา อืม ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง แนวตัวเขาลงคอเด้อพี่น้อง อืม เนี่ย กินข้าวกับบักม่วงพี่น้องเอ้ย ม่วงกะหล่อนบ้านเฮา จั่งซี้เด้อพี่น้อง แนวตัวเขาลงคอ เฒ่าย่าปู่ย่าพากิน เฒ่าพ่อเฒ่าแม่พากิน อืม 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 แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆจั่งซี้ครับ เนี่ย ตุ๋ยไปจั่งซี้พี่น้อง นี่ กินข้าวบ่ายบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อืม อืม เอาไว้สักกัน เข้าใบบักม่วง ซุป โอ้ยเอาลงซะก่อนผักก็ได้ ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เต็มโคกเลยพี่น้องมา ซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูตักเบิดโลดพี่น้องนี่ นี่ ใส่ข้าวคั่วหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นคั่วข้าวคั่วแต่เช้าก่อนพี่น้อง บู๊ยพี่น้องเบิ่ง ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทู ว้ายมันก็แซ่บเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้บักม่วงกะล่อน ผักกับเฮามีนี่พี่น้องผักมื้อนี้มี ผักกระถิน ได้ ยอดอ่อนมานำ ได้หน่วยมานำ แล้วก็ ผักอีเลิศเออผักนางเลิศมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง อัน บัก อันนี้ก็อยากกิน ปลาทูก็อยู่พี่เด้อพี่น้องปลาทูเอาไว้ข้างล่างซะเนาะนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องสองติบบักใหญ่ อันนี้ไว้ตาให้ลูกชาย มา ตัวเขาลงคอจักหน่อยใส่บักม่วงแล้ว ได้บักโมมานำ หลงเอาไปแช่ฟิตไว้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะ แนวตัวเขาลงคอ อืม อืม หวานคือเก่าพี่น้อง อืมอืม อืม เอาไว้ข้างล่าง มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ซุปหน่อไม้ส้มปกติเพิ่นสิใส่ผักสดแต่ ผมบ่ใส่เพราะว่ามันสิเซ็งพี่น้องคำว่าเซ็งมันสิคายเครื่อง มาใส่ข้าวคั่วหอมๆอืม กับยอดกระถินหน่อย อืมขอทานด้วยครับ หอม เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง เบิ่ง คำใหญ่ๆจ้ะ อืม โอ้ จะสุดเท่านั้นแหละพี่น้องเลย กินกับสะระแหน่ก็ได้ แต่ผักหอมเปรย์ก็ได้ แต่ว่านี่ผมใส่ หอมกระเทียมแล้วพี่น้อง ผัก อืม สักเขาว่าเขาแล้วพี่น้อง กินของเรามันก็แซ่บเว้ย นี่ของหวานผมมะม่วงกะหล่อน ม่วงกิหล่อน กิหล่อนขึ้นหน่อยหน่อยๆเด้อพี่น้อง กำปั่นกิหล่อนมะม่วงกิหล่อนง่วงกิหล่อนจัง นอนกระถินนี่ก็ไปเก็บ เก็บเอาอยู่ข้างทางพี่น้อง แบบเพิ่นกินกับ หอยนางรมคือหวานใช่ไหม กินกับซุปหน่อไม้ก็บ่หวาน <laughs> แต่ว่าเข้ากันพี่น้องเอ้ยเนี่ย คำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ คำหยิกจู่ใจ อืม สเต็ปการกิน ผักกระถิน อันที่เพิ่นปอกใส่ถุงมา มันบ่ได้อรรถรสพี่น้อง มันต้องปอกจังซี่ล่ะ มันก็ได้อรรถรส นี่ อืม อ่ะวิธีกินพี่น้องพูดไปเนี่ย อืม <laughs> อรรถรสการกินบักกะทิน อืมเขามันจะมันจะ นิ่มโพดว่าแต่นี่ไหมพี่น้อง แช่น้ำร้อนก้อนที่หนึ่งไหมนิ่มไหม ลูกชายจ่มว่ามัน หนึ่งแล้วเนี่ยมันเย็นแล้วมันแข็งก็เลยเอาไป แช่น้ำร้อนก่อนเป็นในบ่เนี่ยนิ่มเลยบ่ อากาศก็ครึมๆพอดีพี่น้อง จังได้ที่กินเบิดตักไปฝากผู้ใดเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลๆมาเอาเด้อ ข้าวติดมือจังซี่เพิ่นว่าฝนตกเด้อพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ก็สิแม่นละ ตามหลักวิทยาศาสตร์มันสิตกมันก็ต้องร้อนชื้นเนาะพี่น้องเนาะมันสิอากาศชื้นนะ คำใหญ่ๆพี่น้อง คันเฮาใส่ ผักสดอะพี่น้องต้นหอมผักชีสะระแหน่จ้ะ พอจะเอาไว้โดนๆน่ะ มันสิเสีย เพราะฉะนั้นผักสดเฮาก็เอามากินต่างหาก จากผักอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยเขาบ่เข้าละกินเบิดแล้ว ซุปหน่อไม้ส้ม ตะกี้เป็นเด็กน้อย ถามเฒ่าแม่ นี่ยังกินซุปหน่อไม้ส้มโอ้ยบ่อยากกินพี่น้องกินบ่เป็น ตอนเป็นเด็กน้อย มีไข่ต้มไส้กรอกไข่เจียว หมูทอดไปนั่นมันกิน บัดนี้พอตาอายุหลายขึ้น เอ้ามันแซ่บตัวนี้ แต่แม่นทำทำแม่แล้วเฮ็ดกินแล้วแม่ซั่นดอก อืมสเต็ปกินพี่น้อง หูด กินกันตำบักหุ่งหน่อยนะน้อง โอ้ยเขาติดมือพี่น้อง ติดกระติดรถ ว่ามันเหนือปลาทูหลายขวดบ่เนี่ยฮะเด้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เขากระเบิด อ๋อ ไว้ทำเดี๋ยวกันพี่น้อง มันจะโดน เดี๋ยว เนี่ยตัวเขาลงข้อกัน มันในเนาะมันเป็นตัวเขาบัดนี้เนาะของหวานก่อนที่กินข้าวอิ่ม ทั้งบักม่วงทั้งบักแตงพี่น้องเอ้ย อืม อืม น้ำมันสีเหี่ยใช่ผัก ข้าวง่าย ข้าวเชียง พร้อมกัน กินได้ทำอิ่มแล้วพี่น้อง เอาคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามา มารับชมเลยพี่น้องกับเรากับให้พี่น้องกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อครัวตัวอ่อนเด้อ เป็นกำลังใจกำลังใจสำคัญที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีสานบ้านเฮามาฝากเด้อพี่น้องเด้อเอา มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมากินข้าวโฮมป้า มากินข้าวโฮมผ้ามากินปลาโฮมถ้วยมากินกล้วยโฮมหวีนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนที่จากกันไปก็ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดี กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยากินกล้วยน้ำว้าเดินออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ